ก็ คงขอแบ่งการแถลงข่าวเป็น2ช่วงนะคะ เรื่องประเด็นของเมื่อคืนเนี่ยก็ขอเป็นช่วงที่2ในตอนเริ่มต้นช่วงแรกเนี่ยขอพูดถึง ภาพรวมของการท่องเที่ยวของเราโดยรวมก่อนนะคะ ก็อันดับแรกเนี่ยในแง่ของการท่องเที่ยวของเราเองเนี่ย จุดสำคัญในการโปรโมทการท่องเที่ยวของเรานะคะก็จะมีเหตุการณ์สำคัญซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นอยู่3อันนะคะก็จะเป็น meeting ใหญ่ที่จะทำให้เราเนี่ยยังคงขีดความสามารถในการเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็จะมีอยู่3การประชุมที่สำคัญอันดับแรกคือ WTTC Global Summit นะคะก็คือ World Travel and Tourism Council นะคะWorld Travel and Tourism Council ค่ะ จะเกิดขึ้น ค่ะ มีขอรอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ขออนุญาตแป๊บเดียวครับ พอดีท่านจะได้ใช้จอนี้ท่าน ผู้สื่อข่าวจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพฮะ นะครับ โอเคครับ
ก็ขอต่อเลยนะคะก็จะมี3อีเวนต์ใหญ่เนี่ยนะคะที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย คงขีดสามารถในการแข่งขันซึ่งอันนี้จะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ 20 ปีของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ การที่ให้ประเทศไทยยังเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวและกีฬานะคะงานที่จะเกิดขึ้นภายในสิ้นเดือนนี้ก็คือ World Travel and Tourism Council Global Summit นะคะก็จะเป็นการรวมตัวกันของ CEO ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการท่องเที่ยวและบริการเบอร์หนึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมาในประเทศไทยนะวันที่ 25-27 เมษายนนะคะเป็นการประชุมที่กรุงเทพโดยที่ Keynote Speaker ก็คือคุณอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษคือคุณเดวิดแคมเมรอนนะคะคุณโทนี่เฟอร์นันเดสก็คือเจ้าของแอร์เอเชียเป็นต้นนะคะของทางฝ่ายของทางประเทศไทยก็จะมีท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและผู้ประกอบกิจการทางด้านการท่องเที่ยวที่ชั้นนำยกตัวอย่างเช่นคุณชนาทิพย์จุตกูลของไอคอนสยามสยามพิวัตรเป็นต้นนะคะซึ่ง ของวันที่ 25-27 เมษายนนี้ก็จะเกิดขึ้นที่เซ็นทรัลแกรนด์จุดสำคัญก็คือว่าอันนี้จะเป็นก้าวต่อไปในการที่จะให้เกิดความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนทางด้านการท่องเที่ยวนะคะของทั่วโลกว่าศักยภาพในการเติบโตของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยยังแจ่มใสอยู่ แล้วเรามีการเชิญรัฐมนตรีของท่องเที่ยวในประเทศอาเซียนนะคะได้มาร่วมด้วยก็จะทำให้เห็นว่าประเทศไทยรวมทั้งอาเซียนเนี่ยเรายังเติบโตไปด้วยกัน ก็เราหวังว่าแพ็กเกจที่ท่านนายกกำลังพูดขึ้นมาในแง่ของการลงทุนใหม่ๆ ซึ่งบางเรื่องก็จะแตะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย โดยเฉพาะยิ่งในเขตของ EEC เป็นต้นเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คนที่ เป็นนักลงทุนแล้วเจ้าของกิจการคือ CEO เนี่ยในระดับโลกเนี่ยก็จะได้มารับฟังนะคะ แล้วก็หวังว่าก็จะนอกเหนือจากความเชื่อมั่นในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็การลงทุนในประเทศไทยนะคะและหรือรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านโดยผ่านประเทศไทยเนี่ยก็จะเกิดมากขึ้น อันดับ2เนี่ยนะคะก็เราเพิ่งไปรับ เป็นเจ้าภาพในอย่างเป็นทางการในการจัดประชุมใหญ่ที่สุดของวงการ กีฬาของโลกคือ Sport Accord ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ก็ไปรับมาเรียบร้อยแล้วนะคะที่ประเทศเดนมาร์กนะคะแล้วก็ เขาได้เลือกให้กรุงเทพเนี่ยเป็น venue ในการ ประชุมกีฬาครั้งสำคัญของโลกในปีหน้านะคะจะเกิดขึ้นวันที่ 21 ถึง 25 เมษายน ก็จะเป็นการประชุมใหญ่ที่สุดของโลกของกีฬา เพราะว่าก็จะเป็นทั้งทางด้านโอลิมปิก แล้วก็นอนโอลิมปิกทั้งหมดก็จะมาเจอกันนะคะซึ่งจุดเป้าหมายในการที่เราขอนำเสนอตัวเองในการจัดประชุมเนี่ยก็คือว่าเราเองแสดงศักยภาพของการเป็นฮับของทางด้านกีฬานะคะแล้วก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้สมาคมกีฬาของเราเนี่ยได้ตื่นตัว แล้วทำให้เขาได้มองว่า ความสามารถของคนไทย ในแง่ของคนอาจจะสามารถเข้าไปนั่งเป็นกรรมการบริหารในสหพันธ์กีฬานานาชาติได้ รวมทั้งถ้าเผื่อเขากำลังจะเปิด Regional Hub Regional Office ของเขาเนี่ยคือออฟฟิศของภาคพื้นเนี่ยในภาคพื้นอาเซียนเนี่ยก็ให้คิดถึงประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะคะ อันดับ3นะคะก็ซึ่งเพิ่งผ่านครม.ไป เมื่อวานนะคะก็ขอตัวนะคะครม.ก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะเราขอตัวเป็นเจ้าภาพ จาก Gastronomy Tourism อันนี้ก็ใหม่ล่าสุดเลยนะคะซึ่งครม.ก็ผ่านแล้วก็เท่าที่ทราบจากท่านปลัดก็คือว่าอันนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นเจ้าภาพแน่นอนซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดท่านปลัดจะสามารถเล่าให้ฟังได้ก็จะเป็นของ UNWTO เป็น World Forum นะคะเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอาหารนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการแจ้ง ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศไทยเป็นฮับทางด้านอาหารตั้งแต่สตรีทฟู้ดยัน เป็น ภัตตาคารหรูๆนะคะแล้วก็ในถือโอกาสเดียวกันก็จะนำเสนอวัตถุดิบ ที่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารในประเทศไทยซึ่งอันนี้เราหวังว่าในแง่ของการกระจายรายได้ยกตัวอย่างเช่นสมุนไพรเป็นต้นนะคะซึ่งเราจะเป็นเจ้าภาพจัดในปีหน้าในเดือนพฤษภาคมนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นได้ว่าเราจะมีอีเวนต์สำคัญในการที่จะตอกย้ำให้เกิดความมั่นใจทั้งของกีฬาแล้วก็การท่องเที่ยวของเรานะคะถัดไปก็คือว่าแล้วตอนนี้เนี่ยเราเป็นอย่างไร จนตัวเลขจนถึงวันที่ 10 เมษายนนะคะตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 10 เมษายน 10 ล้านแล้วนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศไทยเนี่ยจนถึงวันที่ 10 เนี่ย 10 ล้าน 1 10 ล้าน 1 1 แสน 5,693 คนนะคะเติบโตอยู่ประมาณ 2.11% อันนี้เป็นจำนวนหัวนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นรายได้เนี่ยก็ในช่วงเดียวกันเนี่ยรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 4.58% นะคะก็จะเห็นได้ว่าการเติบโตของรายได้เนี่ยยังสูงกว่าการเติบโตของจำนวนหัว นะคะแล้วก็สนามบินส่วนใหญ่นี่ก็จะเติบโตมากที่สุดก็ยังเติบโตหมดนะคะโดยเฉพาะยิ่งภูเก็ตเนี่ยเติบโตอันดับหนึ่งก็ ในของเดือนเมษายนเนี่ยภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นประมาณ 31% นะคะที่ดอนเมืองก็ประมาณ 15-16% เชียงใหม่ก็ประมาณ 11-12% เป็นต้นนะคะ ก็ ถัดไปเลยนะคะ แล้วก็โปรไฟล์นักท่องเที่ยวที่ต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยยังคล้ายเดิมนะคะอันดับหนึ่งยังเป็นประเทศจีนอยู่นะคะตามมาด้วยอันดับ2คือมาเลเซีย แล้วก็แต่ที่เริ่มเห็นได้ชัดของการเปลี่ยนแปลงก็คือรัสเซียนะคะคือรัสเซียเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็อยู่ประมาณสักอันดับ 5นะคะตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ3แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขของนักท่องเที่ยวรัสเซียเริ่มกลับมาแล้วแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มีการใช้จ่ายเงินในประเทศไทยที่สูงขึ้นนะคะอันดับ4เป็นเกาหลีนะคะอันดับ5เป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ ซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าเปิดเรามีรายละเอียดเพิ่มเติมไปกว่านั้นเราจะเห็นได้ว่าโปรไฟล์ของนักท่องเที่ยวทั้งกลุ่มเอเชียกลุ่มอาเซียนแล้วก็กลุ่มยุโรปรวมทั้งกลุ่มอเมริกายังเติบโตทุกกลุ่มนะคะมีกลุ่มเดียวที่ยังถือว่าเติบโตน้อยที่สุดก็คือจากกลุ่มทางออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์แต่นั้นจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับของสายการบินตรงซึ่งเราณตอนนี้ยังไม่ค่อยมีค่ะ ถัดไปนะคะ ก็ ดัชนีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาของเดือนเมษายนนี้ยังไม่จบนะคะ ก็ยังเดี๋ยวคอยตอนจบเมษาว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าในแง่ของเดือนมีนาคมก็นักท่องเที่ยวโดยรวมก็ยังปรับตัวดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้วนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียตะวันออกก็เติบโตเช่นกันนะคะยุโรปก็ มีการชะลอตัวที่คำว่าชะลอตัวเนี่ยเนื่องจากว่า มีนาคมของปีนี้กับมีนาคมเมื่อปีที่แล้วต่างกัน เพราะว่ามีนาคมเมื่อปีที่แล้วคือ Easter Holiday แต่เมษายนปีนี้เป็น Easter Holiday เพราะฉะนั้นยุโรปเนี่ยจะมาตอนช่วง Easter ก็คือจะเป็นช่วงหยุดยาวของเขา มันก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันตรงนั้นเล็กน้อยค่ะ ถัดไปนะคะ ก็แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเป็นรายวันของเดือนเมษายนนะจะเห็นได้ว่าณตอนนี้ของเมษายนตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่10เมษายนเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยว ด้วยอันนี้เป็นจำนวนหัวนะคะนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นประมาณ 6.22% นะคะ ถัดไปค่ะ ก็คงต้องแตะเรื่องสงกรานต์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันสงกรานต์แล้วนะคะก็ทาง จะมีหลายรายการที่มีการเฉลิมฉลองสงกรานต์ทั่วประเทศทางด้านททท.อย่างที่เขาเคยได้ เล่าไปแล้วเนี่ยบางส่วนเนี่ยก็จะมีทางส่วนของกระทรวงเราทางททท.เนี่ยเข้าไปสนับสนุนนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นการปิดของ เย็นทั่วหล้า มหาสงกรานต์นะคะที่สวนเบญจสิรินะคะก็จะมีการ ประกวดเทพีสงกรานต์ International นะ Amazing เทพีสงกรานต์ International ที่สวนเบญจสิรินะคะตอนช่วงค่ำนะคะแต่ไงก็ตามเนี่ยก็มั่นใจว่าในทุกๆพื้นที่ที่เรามีการเฉลิมฉลองสงกรานต์เนี่ยก็จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยเที่ยวไทยและต่างชาติเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการใช้จ่ายเงินเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ถัดไปนะคะ ในขณะเดียวกันที่ท่านปลัดก็จะเน้นอยู่ตลอดนะคะว่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นของทาง รัฐบาลนะคะว่ายังไงก็ตามการเที่ยวเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องปลอดภัยนะคะก็การกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวก็จะดูแล3ด้านหลักๆนะคะได้แก่การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะคะการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่แล้วก็ด้านการอำนวยความสะดวกแล้วก็บริการประชาชนเพราะฉะนั้นช่วงสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดนะคะแต่ยังทำงานกันเต็มพื้นที่รวมทั้งอาสาสมัครนะคะก็มีสายด่วน 1155 ตลอด 24 ชั่วโมงในทุกพื้นที่ของการท่องเที่ยวค่ะ ก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะซึ่งคงเป็นประเด็นที่ทุกคน ยัง ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะจนถึงเมื่อเช้าตอนนี้สถานการณ์จนถึงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง อย่างที่ ทุกคนก็ทราบนะคะว่าเหตุการณ์ที่ ชุลมุนกันที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานเนี่ยนะคะ นักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นสมาชิกของบริษัทขายตรง บริษัทหนึ่งที่ ว่ามีโปรโมชั่นว่าสมัครเป็นสมาชิกและซื้อยาอาหารเสริมเนี่ย2 ขวดก็จะมีโปรโมชั่นไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะด้วยตัวเลขของเราเองเมื่อวานเนี่ยตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็ทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีคนที่มา ลงบันทึกนะคะมี เรียกว่ามี เล่าเรื่อง ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรให้กับเราเนี่ย 470 คน เมื่อคืนนะคะ 470 คน แล้วก็ จะมีบางส่วนซึ่งไม่ได้มาเล่าเรื่องบางส่วนอาจจะกลับไปก่อนบ้างเนี่ยนะคะก็คาดว่าเมื่อคืนเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวจริงเพราะมีบางคนถามว่าเท่าไหร่แต่เท่าที่เรานับทางฝั่งของกระทรวงท่องเที่ยวและตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อคืนน่าจะอยู่ไม่เกินประมาณ600คนนะคะไม่ถึงประมาณ 1,000 คนนะคะณวันนี้ตอนเช้าตั้งแต่ 10 โมงเช้าเนี่ยก็จะมีนัก สมาชิกซึ่งเมื่อตระหนักแล้วว่าถูกหลอกลวงนะคะได้ ทยอยกันไปแจ้งความอย่างเป็นทางการแล้วนะคะจนถึงตะกี้เนี่ยก็ประมาณ20คนนะคะแต่ว่าคาดว่ายังทยอยลงไปอีกนะคะก็ อันดับแรกเนี่ยสิ่งที่บริษัทนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าเขายังยืนยันว่าเขาเป็นบริษัทขายตรงนะคะโดยขายอาหารเสริม เขาไม่ใช่เป็นบริษัททัวร์ การที่พาไปทัศนศึกษาถือว่าเป็นโปรโมชั่น แล้วก็ สมาชิกเนี่ยมูลค่าเท่าที่เข้าใจเนี่ยประมาณ 9,730 บาทที่ประชาชนจะต้องสมัครเข้ามา แล้วก็ยาเนี่ยที่ว่าเป็นอาหารเสริมเนี่ยขวดละประมาณ 4,100 บาทก็คาดว่าประชาชนที่โดนหลอกลวงไปเนี่ยก็น่าจะจ่ายเงินไปประมาณแถวๆประมาณ 15,000 ถึง 18,000 บาทนะคะต่อคนที่คิดว่าจะได้โปรโมชั่นไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ จากเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยเราก็ เช็คดูกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะมั่นใจนะคะว่าสนามบินสุวรรณภูมิบอกเลยว่าไม่มี charter flight ลงแน่นอน เมื่อวานและวันนี้ เพราะลักษณะ charter flight เนี่ยเราจะต้องทราบก่อนและในช่วงนี้เนี่ยสนามบินเต็ม นะคะสนามบินเต็มแน่นอนไม่สามารถมีเครื่องใหม่อยู่ดีมาลงได้ดังนั้นเนี่ยที่ หลายคนที่ว่าประมาณ 500-600 คนที่คิดว่าจะได้ขึ้นเครื่องโดยที่ไม่มีตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเราก็จะมีคนที่อยู่ในสนามบินเนี่ยเพื่อคอยสังเกตการณ์เมื่อเช้าเนี่ยยังไม่ได้เจออะไรที่เป็นที่ผิดปกตินะคะก็คาดว่าต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนเป็นอย่างยิ่งคาดว่าเมื่อคืนที่เราประชาสัมพันธ์ออกไปนะคะว่าใครก็ตามที่ คาดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่โดนฉ้อโกงอันนี้เนี่ยก็ขออย่าเดินทางมาเพราะว่า ไม่มีการเดินทางแน่นอนเพราะเรามั่นใจว่าไฟล์เนี่ยไม่มีนะคะก็คาดว่าหลายส่วนคงจะทราบแล้วก็ไม่ได้ไปนะคะเราแนะนำประชาชนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะว่านอกเหนือจากนั้นคนที่ทยอยกลับไปก่อนและหรือคนที่ ที่เขานัดวันอื่นที่จะเดินทางเนี่ยขอให้ไปแจ้งความในภูมิลำเนาที่ อาศัยอยู่นะคะแล้วก็เรื่องในแง่ของการดำเนินคดีกองปราบตำรวจท่องเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ดำเนินการกันอย่างเข้มงวดนะคะก็คิดว่ารายละเอียดประเดี๋ยวทางตำรวจคงจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้เนี่ยถือท่านนายกกำชับมาเป็นอย่างมากนะคะว่าถือว่า เป็นอะไรที่ร้ายแรงสำหรับ ประเทศไทยนะคะเพราะว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนอย่างเป็นอย่างยิ่งแล้วก็จำนวนมากแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในหมวกของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเราเองเนี่ยบทบาทที่สำคัญนะตอนนี้ก็คือว่าเราประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจนะคะว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนอย่างแน่นอนนะคะแล้วเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมว่าคือวิจารณญาณของประชาชนในลักษณะที่ถ้าเผื่อเราซื้อทัวร์และหรือบางทีอาจจะไม่มาในลักษณะของทัวร์โดยตรง ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้เป็นบริษัทขายตรงแต่ก็มาพูดถึงในแง่ของการไปทัศนศึกษาหรือไปท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าเผื่อ ต้นทุนคือค่าใช้จ่ายเนี่ย คุณจ่ายเงินต่ำกว่าต้นทุนเนี่ย มันค่อนข้างเป็นไปได้ยากในการที่จะมีการท่องเที่ยวได้จริงนะคะแล้วก็มันจะต้องมีอะไรที่ผิดปกติ เราแนะนำเป็นอย่างยิ่งให้เช็คว่าบริษัทที่นำเสนอเรื่องนี้เนี่ยจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่าซึ่งสคบบอกแล้วนะคะว่าบริษัทอันนี้เนี่ยที่เป็นขายตรงเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนนะคะเป็นบริษัทเถื่อนนะคะอันที่สองท่านซื้อลักษณะยังไงท่านซื้อแบบออนไลน์หรือเปล่าซึ่งการซื้อแบบออนไลน์เนี่ยก็อันตรายมากเพราะไม่มีหลักฐานตามใครไม่ได้นะคะ แล้วก็ ในลักษณะของเราเนี่ยที่เราเน้นอันนี้เนี่ยถ้าเผื่อเป็นในกรณีที่เราดูแลโดยตรงคือถ้าเผื่อเขาซื้อกับบริษัททัวร์ถ้าเผื่อเป็นเคสเขาซื้อทัวร์ในบริษัททัวร์เนี่ยถ้าเผื่อเป็นบริษัททัวร์ที่ได้รับมาตรฐานของกรมการท่องเที่ยวซึ่งประเดี๋ยวท่านอธิบดีคงจะเล่าให้ฟังได้ว่าเป็นอย่างไรนะคะตรงนี้เนี่ยบริษัทที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยจะต้องมีประกัน จะต้องซื้อประกัน เพื่อดูแลนักท่องเที่ยวในกรณีที่เกิดอะไรเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยเงินประกันที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยจะสามารถจ่ายชดเชยให้กับนักท่องเที่ยวได้นะคะอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่เราก็จะต้องคอยเตือนประชาชนมาโดยตลอดนะคะว่าท่านต้องเช็คก่อนว่าท่านซื้อขายกับใครนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อมีอะไรลักษณะที่มัน ถ้าเผื่อณตอนนี้อาจจะพูดคือต่ำกว่าทุนมากๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็คืออันนี้ตัวอย่างให้ดูนะคะว่าทางกรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเคยจะมี เรียกว่าการที่มีสื่อเพื่อไป สอนนักท่องเที่ยวนะคะสอนคนไทยจริงๆเนี่ยจะมีอยู่หลายภาษาเลยนะคะว่าเวลาจะท่องเที่ยวเนี่ยควรจะต้องดูอะไรนะคะแล้วถ้าเกิดไม่มั่นใจก็จะมีเบอร์นะคะว่าติดต่อได้ เบอร์ที่เกี่ยวข้องกับทางกระทรวงเราก็จะมีเบอร์ของตำรวจท่องเที่ยว1155นะคะ24ชั่วโมงติดต่อมาได้เลยหรือที่เบอร์ที่กรมการท่องเที่ยวถ้าเกิดท่านอยากเช็คว่าบริษัทนี้ถูกต้องหรือเปล่า ก็โทรมาได้อีกเหมือนกันนะคะก็24ชั่วโมงเช่นกันนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะขอส่งต่อท่านปลัดนะคะก็คงจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็อยากจะขอให้ทางท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวได้เล่าให้ฟังเพราะว่าเราจะเน้นมากเรื่องเกี่ยวกับการที่เดินทางโดยใช้บริษัทซึ่งมีมาตรฐานซึ่งอันนี้เราจะต้องรณรงค์กันมากขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวนี้เราก็จะให้หน่วยงานของเราซึ่งมีประจำอยู่ที่ทุกจังหวัดตอนนี้ก็จะรณรงค์ในแง่ของการให้ความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างมากให้กับประชาชนค่ะ
ครับกราบเรียนเชิญท่านปลัดครับ
ผมขออนุญาตเป็นเรื่อง gastronomy ที่ท่านรัฐมนตรีตั้งโจทย์ไว้นะครับ เรื่องอื่นเดี๋ยวท่านอธิบดีกับท่านรองผู้บังคับการจะพูดนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวเชิงอาหารเนี่ยนะครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการ เป็นแค่การเสวนานะครับเราเรียก UNWTO World Forum on Gastronomy Tourism นะครับซึ่งเป็นฟอรัมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแล้วเนี่ยวัน ประมาณวันที่ 10 เดือนพฤษภานะครับผมก็จะเป็นผู้แทนท่านรัฐมนตรีไปร่วมลงนามในสัญญา มอบหมายประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดนะครับแล้วก็ เราก็จะจัดในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับเป็นครั้งที่ 4มีจัดมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ครั้งที่3เนี่ยจัดที่เมืองซานเซบาสเตียนในประเทศสเปนนะครับ ขอเรียน เหตุผลความจำเป็นที่เราเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดในครั้งนี้เพราะว่าเราเห็นว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับประการแรกเนี่ย เราสำรวจ ความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวนะครับปรากฏว่าปีล่าสุดเนี่ยอาหารขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งสาเหตุที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยคืออาหารมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับประการที่สอง การท่องเที่ยวกับอาหารเนี่ยแยกจากกันไม่ได้นะครับ